เมื่อก่อนการดูแลผู้ป่วยนั้นลำบากมาก จะพาท่านออกจากเตียงมาทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ ในชีวิตประจำวันนั้นก็ยาก ตั้งแต่ได้มาลองใช้รถเข็นดูแลผู้ป่วยอเนกประสงค์ Synergy รุ่น เดลี่ ทำให้ดูแลผู้ป่วยได้ง่ายขึ้น จะพาท่านออกจากเตียงไปเข้าห้องน้ำ ไปอาบน้ำ หรือไปขับถ่าย ก็ทำได้สบาย เพราะสามารถเข็นคร่อมชักโครกได้ และยังพาท่านไปนั่งเล่นในสวนก็ได้ค่ะ ส่วนรถเข็นดูแลผู้ป่วยอเนกประสงค์รุ่น เดลี่ สอง ช่วยเพิ่มความอิสระให้ผู้ใช้งานเคลื่อนย้ายรถเข็นได้ด้วยตนเอง ด้วยวงล้อช่วยเข็น วงล้อใหญ่สองข้าง มีความแข็งแรงและมั่นคงในการใช้งาน โครงสร้างรถเข็นผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยทั้งคัน แข็งแรง ทนทาน กันน้ำ ไม่เป็นสนิม ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย
รองรับน้ำหนักผู้นั่งได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม
เบาะนั่งกว้าง นุ่มสบาย สามารถเปิดออกเพื่อใช้เป็นเบาะนั่งขับถ่ายได้ มาพร้อมถาดรองขับถ่าย ที่ถอดออกได้เมื่อไม่ได้ใช้งาน เพื่อความสวยงามเวลาเข็นออกนอกบ้าน เสริมความปลอดภัยด้วยเบรกมือล็อกล้อ และเบรกเท้าบริเวณล้อหน้าทั้งสองข้าง กันรถลื่นไหลขณะใช้งาน และมีล้อกันหงาย กันรถหงายขณะขึ้นลงทางต่างระดับ สำหรับรถเข็นรุ่น เดลี่ หนึ่ง สามารถพับเก็บหรือถอดชิ้นส่วนเพื่อนำใส่ท้ายรถเก๋งคันเล็กได้ น้ำหนักเบา สะดวกในการพกพา รถเข็นดูแลผู้ป่วยอเนกประสงค์ Synergy รุ่น เดลี่ หนึ่ง และ เดลี่ สอง ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน และช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้อีกด้วย สามารถติดต่อสั่งซื้อ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ